ขี้
อะไร
ขี้เปล่า
ไหน
ขี้
งู
อืม
งู
เชื่อที่กูดูมา
อะไรแน่เนี่ย
ไม่มันขี้เปล่าจะไปเหยียบเข้าตรงเดช
กูว่างูเนี่ยดำมิ่มเนี่ย มันแผลบเลยมึงดูเลย
ไม่รู้
อืม
ใช่ขี้เปล่า
ระวังมันโฉกเกิดเป็นงู
ขี้วะ
วันนี้มาทางลันแล้วไงเนี่ย
เป็นไงโล่งไหม
หายไม่ใช่แซมบัก
เออหน้าเหลือง
ใช่เปล่า ไม่แน่ใจ
ดีๆเดี๋ยวมันชงมันโฉกครับ
ใช่ป่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ขี้ ขี้จริงๆดีนะกูแฮกกูห้าวไว้มึงมันเหยียบกัน
ตะขี้มันก็เอาหลบ วางวาง
เออ
อ้าวไปโดนน้องเจน
เจ็ด
เออ
แหมรังเกียจเหลือเกิน
เฮ้ยกูยืนมาตั้งนานกูยังไม่เห็นก๊อกเลย
นะ
นี่เหรอ
เออเขาเรียกว่าลิเกไม่มีจินตนาการ
ไปเวเก่งเลย
ลิเกตรงตรง
เออ
ลิเกล็อก
แล้วมึงอ่ะ
ลิเกปล่อยข้อมือ นี่เลือดเลยหัวหน้า
โดนอะไรอ่ะ
เบิกค่ายาสี่แสนนี่เนี่ย
โอ้โห
นิดเดียว
วันนี้เลย เรียนนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืม
โอ้ความเป็นความตายกูนะนิดหน่อย
นิดเดียวที่
น่าปลื้มใจ
ว่า
นางได้ยินแบบนี้
โอ๊ย
อะไรอะไร
อะไร
งูเหรอ
งูกัด
โถ่เอ้ย
เฮ้ยงูกัดบอก เป็นไงบ้าง
โอ๊ย โอ๊ย พอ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 แล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอ้โห ดีแล้ว
เป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บเปล่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่เป็นไรนะ ไอ้ไก่
เฮ้ย
ไอ้ไก่
เฮ้ย คนพิษออกดิ
โอ้
คนพิษออกวะ
ไอ้ไก่มึงตายแล้วยายกลจะอยู่กับใคร ไอ้คนละไก่กันไอ้ ไก่ มึงบ้าปะเนี่ยมึง
ไปไปอมพิษเอาไว้เนี่ย
แล้วมึงแดกเข้าไปทำไมมึงไม่พ่นทิ้งอ่ะ
ลืมลืมนี่ตอนดู Discovery เขาห้ามห้ามดูดออกอ่ะ ลืมอ่ะ
สารคดีค่ะ สารคดีสัตว์โลก
เออเออไม่เคยดู
ได้ได้ได้
เออหน้าเลือดอีกแล้ว
ลิปมึง
ไม่ใช่ ลิปสติก
เออ
เฮ้ย เบาๆเบาๆอะไรอ่ะ
เอ้ยงูกัดดูดพิษ
นี่มึงทำเพื่อนกูเลยไอ้สารพิษ
เอาไว้เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่า ไอ้ แม่งของพระ แม่งของพระยิงไม่ออก
งูเจ้าที่งูเจ้าที่
แม่กลัวมันของพระ
สาธุเพื่อนคนนี้ไอ้งูตัวนี้มันทำร้ายเพื่อนลูกขอให้มันยิงได้สักนัดสองนัด
นี่ไม่ต้องเอาปืนกูไป ไม่ออกว่ะ ไม่ออกแล้วก็ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย ตายเลยนะมึงล่ะ
เฮ้ย
ไก่ ไอ้ไก่ไก่มึงนี่ล็อกล็อก
เฮ้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
งูเจ้าที่นี่หว่า
ยิงไม่ออก
ดีนะเฉียดหู เฉียดกับช้ำอ่ะ
เฮ้ย
อาโยนทิ้งไป
ดีนะโดนหูขวา
เออ
ไปไปเร็วจับไปดี
โยนทิ้งไปเลย
ไอ้เบล สวัสดีครับ มึงเล่นอะไรเนี่ย ลุงพากอยู่ดีๆจะนั่งพักแล้วงูกัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่งูตัวเท่านี้นะทำอะไรลุงไม่ได้ละแต่โธ่ไอ้หนู
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เมีย
กูกะหากู
ลูกบอกตายแล้ว
เฮ้ย
หายไปดีใจนะ มึงไม่เศร้าไงลุงตาย
งูทำอะไรแกไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแกก็หัวงูเหมือนกัน
แกก็เลี้ยงงูเหมือนกัน
เออแกเลี้ยงงูไว้ที่บ้านน่ะกินเป็ดไก่ หมูด้วย